เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทาง Final สิบสี่ ได้ประกาศนักร้องและวงดนตรีที่มาร่วมแจมในการเล่นเพลงให้กับ Raid thearcadion Raid ของภาค Dawntrail ซึ่งก็ได้คุณ Tom Morello มือกีตาร์ระดับตำนานจากวง Rage Against Machine ร่วมกับคุณ Caleb Shomo จากวง Beartooth เป็นนักร้องให้กับเพลงที่มีชื่อว่า Everything Burns ก็ที่มาของการที่ Rage Against Machine ได้มาแจมกับ Final สิบสี่ ก็คือทางเจสันชาวมิลเลอร์นักร้องที่เคยร้องเพลง To the Edge เพลงระดับตำนานใน Final สิบสี่ ภาค Shadowbringer เป็นคนบอกกับทอมว่าทางคุณมาซาโยชิโซเคน composer ของ Final สิบสี่ เป็นคนที่คลั่งไคล้ในผลงานของทอมมาก และเคยบ่นให้ฟังอยู่ประจำว่าอยากร่วมงานด้วย เจสันก็เลยทักไปหาทอมจนกระทั่งเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ทอมก็เลยจัดให้ครับ โดยแกได้บอกว่าอยากทำเพลงที่โคตรหนักโคตรทรงพลังให้เข้ากับ energy ของเกมนี้ และแกก็ไปชวนนักร้องตัวตึงจากวงการเมทัล Caleb Shomo นักร้องดังจาก Beartooth มาร่วมงาน ซึ่งเพลงนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมโคตรชอบมากขนาดได้ยินแค่ตัวอย่างนะครับก็แบบเมื่อไหร่จะมาสักทีครับอยากฟังตัวเต็มใจจะขาดทีนี้ก็มีผู้เล่นบางกลุ่มที่ดราม่าว่าการที่ Final สิบสี่ ไปดึงวงอย่าง Rage Against Machine มาร่วมงานนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เพราะว่าแนวเพลงของวงนี้ทุกเพลงเลยเป็นแนวต่อต้านการกดขี่สนับสนุนสิทธิแรงงานต่อต้านการเหยียดผิวสีรวมถึงการวิจารณ์รัฐการวิจารณ์เศรษฐีและวิจารณ์นายทุนแบบรุนแรงและทัศนคติของ Tom Morello มือกีตาร์สมัยยังหนุ่มก็บอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นในสมัยเนี้ยคือเรียกได้ว่าโคตร woke เลยการที่เอาคนที่มีพฤติกรรม woke ตัวพ่อในอดีตมาร่วมงานก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมก็เลยเกิดเป็นดราม่าระหว่างสามฝ่ายฝ่ายที่หนึ่งก็คือกลุ่ม anti woke ก็ออกมาสนับสนุนให้เอาวง Rage Against Machine ออกจากโปรเจกต์ของ Final สิบสี่ ระดับที่พากันขู่ว่าจะ unsub ไม่สนับสนุนเกมนี้ต่อไปหากวง Rage Against Machine ได้มาร่วมงานกับเกมนี้ส่วนฝ่ายที่สองก็คืออาจจะเป็นกลุ่ม woke ก็ว่าได้ก็ออกมาบอกว่าก็ unsub ไปดิไม่มีใครอยากเล่นกับพวกเองหรอกและมองว่าการเอานักร้องนักดนตรีที่เป็น woke มาร่วมงานนั้นมันจะเป็นอะไรไปออกจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่เราได้นักดนตรีนักร้องฝ่ายซ้ายมาร่วมงานส่วนฝ่ายที่สามครับก็คือฝ่ายผมเองครับและใครหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องของงานก็คือเรื่องของงานเรื่องการเมืองส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวตราบใดที่เขาไม่เอาการเมืองมาปนกับเกมไม่เอาไปปนกับที่ทำงานถ้าเขาทำผลงานได้ดีเราก็ควรสนับสนุนเขาหรือเปล่าแล้วคือไอ้เพลงแนวเมทัลร็อกและพังเนี่ยแทบจะส่วนมากเนี่ยมันก็ออกมาแนวต่อต้านระบบทั้งนั้นซึ่งณตอนนี้ทั้งฝ่ายที่หนึ่งและฝ่ายที่สองก็ยังคงตีกันอยู่ในตอนนี้ในทวิตส่วนฝ่ายที่สามอย่างผมก็ช่างเรื่องของทั้งสองฝ่ายและรอดูผลงานของเขาดีกว่าครับกับเพลง Everything Burns เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างการเอานักร้องดนตรีที่มีประวัติเคยเป็น woke ซ้ายจัดมาร่วมงานในจังหวะนี้เหมาะสมหรือไม่และในอนาคตอยากเห็น Final สิบสี่ ไป collab กับใครต่อแบบ Raid ใหม่แบบอยากได้พี่พีเสดิร์ดมาเป็นนักร้องแบบ Raid ไปจี่หอยไปอะไรอย่างงี้ก็มาคุยกันได้นะครับ